คันที่ทุกคนตามหากันอยู่นะคะหนึบมากๆเลยนะคะ ไม่มีแบบว่า หัวทิ่มกันเลยทีเดียวนะคะ HKS นั่นเองค่ะ เป็นท่อคู่นะคะ เพิ่มเสียงนะคะ และความดุดันให้กับตัว Everest Wildtrak ของเรานี้เองนะคะ ความแตกต่างที่ลงตัวค่ะ ตัวนี้จะมีความเรียบนะคะ และดุดันนะคะ สมกับ Everest Wildtrak เป็นที่สุดค่ะ ความแตกต่างที่ลงตัวค่ะ ความดำดุดันแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Everest Wildtrak นะคะดำล้วนๆเลยค่ะ ค่าตัวของเขานะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 1922 แต่ปีหน้านะคะ 2024 เพิ่มแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครอยากรีบจัดจัดเลยนะคะ หล่อๆแบบนี้ดูสิคะ กระจังหน้านะคะ FORD ค่ะ เรียบๆ แต่ดูมีอะไรพร้อมกับ mini light นะคะ 3 จุดแบบนี้นะคะ แต่ว่าเพิ่มความยาวนะคะ มากขึ้นนะคะ ตัวนี้เลือกหลอดเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็คำว่า Wildtrak ตัวนี้มาคู่กับโรงงานเรียบร้อยแล้วค่ะ Daytime Running Light ค่ะ เสริมนะคะ ความหล่อนะคะดุดันเข้าไปค่ะ พร้อมกับ Matrix LED แบบนี้เป็นลูกแก้วสองมุมแบบนี้เลยค่ะ นอกจากจะหล่อแล้วนะคะ ยังชาญฉลาดปรับเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ เสริมหล่อนะคะ ด้วยชุดแต่ง AKC ค่ะ ตัวนี้จะมีความเรียบนะคะ และดุดันนะคะ สมกับ Everest Wildtrak เป็นที่สุดค่ะ ด้านหลังกันเลย มาด้านหลังนะคะ ซุ้มล้อค่ะเป็นชุด Victor นั่นเองนะคะ และความหล่อแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นวัยรุ่นดูไบนั่นเองนะคะ เพราะว่าโหลดนะคะให้ 2.5 นิ้วเลยโดยชุดโหลดนะคะของ Profender 2.5 OEM นั่นเองนะคะ และเสริมหล่ออีกเช่นเดียวกัน แม็กและยางค่ะล้อแม็กแบบเทพเลยเวกค่ะ และลายนะคะฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้เลย มาด้วยยาง Open Country ค่ะ Toyota นะคะ RT ค่ะ และตรงนี้เห็นไหมคะ เบรก Brembo ค่ะ สมรรถนะเบรกเยี่ยมมากๆ หนึบมากๆเลยนะคะ ไม่มีแบบว่า หัวทิ่มกันเลยทีเดียวนะคะความหล่อแบบนี้นะคะ สเปคของยาง 2755 R20 นะคะ แถมยังหล่อและดุดันและขับดีด้วยนะคะ ตอนนี้ ด้านข้างกันค่ะ Everest Wildtrak นะคะ จะมีความดุดันนะคะ ก็ทำดำไปทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น rack หลังคานะคะ ฟิล์มนะคะแล้วก็ในส่วนของบันไดข้างดำทั้งหมดเลยค่ะ ด้านข้างกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จัดเป็นนะคะ HKS นั่นเองค่ะ เป็นท่อคู่นะคะ เพิ่มเสียงนะคะ และความดุดันให้กับตัว Everest Wildtrak ของเรานี้เองค่ะ และด้านหลังค่ะ นี่ไฟ signature นะคะ หล่อๆกันแบบนี้ไปเลยนะคะ เสริมหล่อค่ะด้วยชิ้นนี้ สเกิร์ตด้านหลังนั่นเอง อันนี้ท่อหลอกนะคะ มีซ้ายกับขวา AKC เช่นเดียวกันค่ะ ใครนะคะ ชอบความเรียบๆนะคะ แต่คงไว้ด้วยความดุดันและหรูหรานะคะ ตัวนี้นะคะตอบโจทย์ที่สุดไปเลยทีเดียว อย่าลืมนะคะ ภายในปีนี้นะคะ โทรมาหาจันได้เลยนะคะ อยากได้แบบนี้ อยากได้เป็นเจ้าของต้องครอบครองค่ะ ถ้าใครอยากได้นะคะ โทรมาหาที่ 0818262623 นะคะ แล้วเจอกันวันรับรถค่ะ